แม้เวลาจะผ่านมานานกว่าพันปีแล้ว นับตั้งแต่จักรพรรดิลีไทโททรงเลือกให้ทางลองเป็นเมืองหลวงในปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนกระทั่งพัฒนาสู่การเป็นฮานอยในวันนี้ ปัจจุบันเมืองแห่งนี้ยังคงพัฒนาสู่ความเป็นทันสมัยอย่างไม่หยุดยั้งในฐานะเมืองหลวงของเวียดนาม แต่ท่ามกลางการเคลื่อนไหวที่เต็มไปด้วยพลัง ยังคงมีสถานที่บางแห่งที่สะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณ ซึ่งซ่อนอยู่ภายในเมืองหลวงเก่าแก่อย่างฮานอยได้เป็นอย่างดี ทะเลสาบฮวนเกี่ยม ตั้งอยู่ใจกลางเขตพื้นที่เมืองเก่า มีประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับการสร้างเมืองเมื่อกว่าพันปีที่แล้ว ตำนานเก่าแก่เล่าว่า จักรพรรดิลีไทโทได้รับดาบจากเต่าศักดิ์สิทธิ์เพื่อใช้ต่อสู้กับกองทัพราชวงศ์หมิงที่ยกมารุกราน เมื่อทรงชนะศึกที่ยืดเยื้อยาวนานนับสิบปีแล้ว พระองค์เสด็จมายังทะเลสาบแห่งนี้เพื่อคืนดาบให้กับเต่าศักดิ์สิทธิ์ ทะเลสาบแห่งนี้จึงมีอีกชื่อเรียกว่าทะเลสาบคืนดาบ บนเกาะเล็กๆทางตอนเหนือของทะเลสาบยังเป็นที่ตั้งของวัดหงอกเซินอันศักดิ์สิทธิ์ เราสามารถไปยังวัดได้โดยข้ามสะพานเทฮุกซึ่งมีสีแดงสดใส และนี่ถือเป็นสัญลักษณ์อีกแห่งของกรุงฮานอยปัจจุบันบริเวณรอบทะเลสาบเป็นสถานที่ที่ชาวเมืองมักใช้นัดพบปะสังสรรค์เพื่อพักผ่อนหย่อนใจ สูดอากาศอันบริสุทธิ์และทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ฮวนเกี่ยมจึงเป็นทะเลสาบที่เปรียบเสมือนดอกไม้ช่องามใจกลางนครหลวงที่นักท่องเที่ยวต่างกล่าวขานว่าเป็นเพชรเม็ดงามของนครหลวงฮานอย ซึ่งไม่สามารถจะถูกแยกออกไปจากส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของชาวฮานอยได้ไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบัน ติดกับทะเลสาบฮวนเกียม คือถิ่นการค้าอันคึกคัก ที่นี่คือย่านถนน สามสิบหก สายที่มีอายุเก่าแก่กว่าพันปี ย่านการค้าแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองและมีชีวิตชีวามากที่สุดในราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นต้นมา นับเป็นย่านการค้าเก่าแก่ที่สุดของเวียดนามที่ยังคงมีชีวิตสืบเนื่องนับจากแรกก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน แม้จะมีชื่อย่านถนน สามสิบหก สาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว เขตนี้มีถนนมากถึง เจ็ดสิบ สาย หลายคนเชื่อว่าถนน สามสิบหก สาย เป็นการเรียกชื่อตามจำนวนกลุ่มอาชีพช่างฝีมือในยุคแรกๆ ที่พากันอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานเพื่อผลิตงานฝีมือและค้าขายสินค้าที่นี่ โดยตั้งชื่อถนนให้สอดคล้องกับสินค้าที่ขายบนถนนเส้นนั้นๆ ปัจจุบันทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว ไม่มีสินค้าตามชื่อเรียกของถนนอีกต่อไป แต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิมคือการเป็นย่านการค้าสำคัญของฮานอย นอกจากเป็นแหล่งสินค้าราคาถูกจากประเทศจีนแล้ว ที่นี่ยังเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าที่ระลึกที่ใหญ่ที่สุดของฮานอยด้วย ย่านเมืองเก่ายังเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมักจะเลือกมาพักเสมอ เนื่องจากมีโรงแรมราคาถูกให้เลือกมากมาย และมักเป็นภาพคุ้นตาที่เราจะเห็นนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกพากันเดินขวักไขว่อยู่ที่นี่ รวมทั้งภาพของนักท่องเที่ยวบนสามล้อที่เรียกว่าซิโคล เพื่อเที่ยวชมเสน่ห์ของย่านเมืองเก่า แม้ย่านถนน สามสิบหก สายจะมีตึกแถวขายของเรียงรายอยู่ตลอดสองข้างทาง แต่ส่วนหนึ่งยังคงมีอาคารเก่าแก่อายุนับร้อยปี ทั้งบ้านเรือน วัดวาอารามที่แทรกตัวให้เห็นอยู่ และนี่คือสิ่งที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน ท่ามกลางความเจริญที่คลืบคลานเข้ามา ถนนตาเหียน ตั้งอยู่ใจกลางของย่านนี้ เป็นถนนที่ได้รับการบูรณะจากคณะกรรมการบริหารย่านโบราณสถานของฮานอยเมื่อหลายปีก่อน ที่นี่ได้กลายเป็นจุดนัดพบของนักท่องเที่ยวต่างชาติและชาวเวียดนาม โดยเฉพาะบริเวณสี่แยกที่มีร้านเบียร์เฮย หรือเบียร์สดอยู่หลายร้าน เบียร์สดที่นี่มีแอลกอฮอล์ไม่สูงนัก แถมมีราคาย่อมเยา อีกทั้งยังถูกระบุไว้ในหนังสือนำเที่ยวเวียดนามของต่างประเทศ ทำให้ย่านนี้กลายเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวต่างชาติต้องมาเยือน จนได้รับการขนานนามว่า สี่แยกนานาชาติ ถึงเวลาของการเดินทางย้อนกาลเวลาไปสัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของสี่เมืองโบราณแห่งดินแดนล้านนา เชียงแสน ที่นี่ล้วนเต็มไปด้วยเอกลักษณ์และความร่ำรวยทางอารยธรรม นับตั้งแต่ยุคต้นราชวงศ์มังราย สำรวจรอยอดีตของเวียงกุมกาม ราชธานีที่ต้องล่มสลายลงและถูกฝังกลบอยู่ใต้ผืนปฐพี แต่ยังเหลือไว้ซึ่งเค้าลางแห่งความรุ่งเรืองในอดีต สัมผัสความหลากหลายของศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมที่พัฒนาจนถึงขั้นสูงสุดของแคว้นหริภุญชัยแห่งเมืองลำพูน และชมความงดงามของเมืองโบราณนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ ราชธานีที่เคยรุ่งเรืองในฐานะศูนย์กลางอาณาจักรล้านนาอันแท้จริง เต็มอิ่มไปด้วยความรู้แบบนอกตำรากับอาจารย์วรนัยพงษาชลากร ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี พร้อมกิจกรรมเสวนาเพื่อไขคำตอบในสิ่งที่คุณอยากรู้ โดยอดิศักดิ์ศรีสม ผู้ผลิตรายการประวัติศาสตร์นอกตำรา ท่องเที่ยวนอกตำรา เชียงแสนล้านนาหริภุญชัย สี่วันสามคืน ระหว่างวันที่ สามสิบ มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ติดตามโปรแกรมการเดินทางและแจ้งความประสงค์ของท่านได้ ผ่านไลน์ท่องเที่ยวนอกตำรา เฟซบุ๊ก Page ประวัติศาสตร์นอกตำรา หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด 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 ศูนย์ หก เก้า เก้า เจ็ด ท่องเที่ยวอย่างมีคุณค่าได้ทั้งปัญญา ความสนุกและสุขใจกับประวัติศาสตร์นอกตำรา ความคึกคักของย่านถนน สามสิบหก สายที่เริ่มตั้งแต่เช้าตรู่ยังคงไม่หยุดนิ่ง และเต็มไปด้วยสีสันของชีวิตชีวาแม้ในยามค่ำคืน ไม่ต่างจากประเทศอื่นๆ ที่มักจะมีย่านอาหารการกินที่มีชื่อเสียงของตนเอง บนถนนแทบทุกสายในย่านนี้ มีอาหารนานาชนิดให้คุณสามารถเลือกชิมได้ในราคาย่อมเยา โดยเฉพาะการนั่งกินอาหารริมฟุตบาทด้วยโต๊ะเตี้ยๆแบบนี้ ถือเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมการกินของชาวเวียดนาม
Vietnam is the dish uh, bò nầm nướng. Bò nầm nướng. Is soy sauce. Uh, it's a very special sauce. In Vietnamese they call tương bần.
ช่วงนี้กรุงฮานอยกำลังอยู่ระหว่างพิธีกรรมสำคัญที่เรียกว่าพิธีเจ้าวันหรือการเข้าทรงเจ้าแม่ประจำปี บนถนน สามสิบหก สายก็ได้จัดให้มีพิธีสำคัญนี้ด้วยเช่นกัน พิธีบูชาเจ้าแม่และเข้าทรงถือเป็นกิจกรรมทางความเชื่อแบบโบราณที่แฝงไว้ด้วยคุณค่าวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของชาวเวียดนาม การบูชาเจ้าแม่เป็นประเพณีเก่าแก่ที่เริ่มจากการบูชาบรรดาเทพธิดาซึ่งเป็นตัวแทนของธรรมชาติ เช่นเจ้าแม่ธรณี เจ้าแม่คงคา หรือเจ้าแม่โพธิ์ศพ ภายหลังประชาชนได้มีการเชิดชูบูชาบรรดาวีรสตรีของชาติให้เป็นเจ้าแม่ด้วย โดยถือว่าเทพธิดาต่างๆมีอำนาจลึกลับศักดิ์สิทธิ์และเป็นบุพการีที่จะคอยให้ความคุ้มครองในชีวิตของทุกๆคน พิธีเจ้าวันได้รับการยกย่องจากชาวเวียดนามให้เป็นศิลปะการแสดงที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพราะมีทั้งการเล่นดนตรี การร้องเพลง และการฟ้อนรำ ซึ่งแม้จะผ่านกาลเวลามันเนิ่นนานเท่าใด แต่ประเพณีนี้ยังคงได้รับการสืบทอดอย่างเหนียวแน่นเสมอมาจนถึงปัจจุบัน เจ้าวันไม่ใช่แค่การเข้าทรง แต่เป็นระบบพิธีกรรมทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อนและสวยงาม ด้วยคุณค่าวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ ทำให้มรดกวัฒนธรรมนี้ได้รับการรับรองให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติโดยองค์การยูเนสโก ในยามราตรี แหล่งบันเทิงหลายแห่งของย่านถนน สามสิบหก สาย ต่างคลาคล่ำไปด้วยชาวเวียดนามและนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นจำนวนมาก ท่ามกลางบรรยากาศความคึกคักของร้านขายเครื่องดื่มที่เต็มไปด้วยลูกค้าแน่นร้าน ยังมีสิ่งที่น่าสนใจไม่น้อยบนถนนสายนี้ เพราะมีหลายร้านที่ไม่ได้ขายเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์แต่กลับเป็นชามะนาว ตลอดหลายปีมานี้ ชามะนาวได้กลายเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมจากวัยรุ่นเวียดนามเป็นอย่างมาก ตามถนนสายต่างๆในย่านถนน สามสิบหก สาย หรือแม้แต่ในซอยเล็กๆ เราสามารถพบเห็นร้านขายชามะนาวที่มีลูกค้าวัยรุ่นนั่งพูดคุยและดื่มชามะนาวกันอย่างมีความสุข ร้านเหล่านี้ไม่ได้มีโต๊ะหรือเก้าอี้หรูหราเหมือนร้านกาแฟทั่วไป มีเพียงเก้าอี้พลาสติกที่ถูกใช้เป็นทั้งเก้าอี้และโต๊ะเพื่อนั่งและวางแก้วเครื่องดื่ม ลูกค้าบางคนเลือกสั่งกาแฟ ชานม หรือน้ำรวมมิตรผลไม้ และแน่นอนว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเลือกสั่งชามะนาว
Yes, uh, lemon tea is uh, a famous uh, drink uh, in Hanoi, and uh, every night uh, I and my friends uh, always use uh, drink uh, uh, some tea, some tea, uh, uh, and special is lemon tea because uh, uh, lemon tea is um, make me uh, the happy and uh, I like it. Um, uh, the beer and uh, uh, wine uh, and wine I uh, I I not like it.
ด้วยชามะนาวเย็นหนึ่งแก้ว สนนราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดง หรือไม่ถึงหนึ่งดอลลาร์ ช่างเป็นเครื่องดื่มที่เหมาะอย่างยิ่งในวันที่อากาศร้อนอบอ้าว ที่สำคัญยังเป็นสื่อที่สร้างมิตรภาพดีๆให้เกิดขึ้นระหว่างมิตรสหายด้วย ตลอดพันปีที่ผ่านมาในเขตเมืองเก่าย่านถนน สามสิบหก สายของกรุงฮานอยไม่เคยร้างราผู้คน ที่นี่ยังคงมีลมหายใจและสีสันของชีวิตที่เต็มไปด้วยมิตรภาพอยู่เสมอ ไม่แปลกเลยที่ฮานอยจะได้รับรางวัลเมืองแห่งสันติภาพจากยูเนสโกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่สำคัญยังเป็นสถานที่อีกแห่งที่ทำให้เราได้มองเห็นถึงเอกลักษณ์และตัวตนที่แท้จริงของชาวเวียดนามได้อย่างน่าอัศจรรย์